ฮัลโหลโจ๊กกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านอยู่คอยบาเวแต่ช่องสายแจก5แสนสาวอยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับผู้ชมเย้นะครับ วันนี้นะครับ Free Fire ได้อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ วันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นหวัด <laughs> ก็ใครเข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผู้ชมนะ
Good GM นะครับเว็บเติมเกมออนไลน์นะครับที่คุ้มที่สุดในประเทศไทยนะครับในเว็บนี้นะครับก็จะมี บัตรการีน่าเชลนะขายบัตรการีน่าเซลแล้วก็เติมเกมออนไลน์นะครับทุกคนแล้วก็จะมีสุ่มเพชรฟรีไฟสุ่มบัตรการีน่าเซลสุ่มบัตรทรูมันนี่นะครับแล้วก็ของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายนะครับในเว็บนี้ แล้วก็วิธีโอนเงินนะครับวิธีโอนเงินเข้าเว็บนะครับโอนผ่าน True Wallet หรือว่ากล่องของขวัญนะครับทุกคนแล้วก็เติมผ่าน True Money นี่ครับเบอร์ wallet นะครับผมแนะนำให้โอนผ่าน True Wallet นะครับทุกคนนะครับนี่นะครับผมก็จะมาโอนนะครับ100 บาทนะครับเข้ากับ เว็บนะฮะนี่ครับเลขอ้างอิงนะครับเลขทำรายการนะครับเราเอาเลขตรงนี้นะครับไปกรอกนะครับทุกคนนะนี่เลยนะฮะเราก็มากรอกตรงนี้นะครับกรอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในเว็บนี้นะครับสุ่มเพชรฟรีไฟนะครับเพชรจะเข้าเกมทันทีเลยนะครับในเมื่อเราสุ่มเสร็จปุ๊บเพชรเข้าเกมทันทีเลยครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะ พาไปดูกิจกรรมใหม่นะครับเริ่มแรกของสายฟรีก่อนนะผู้ชมนะ ก็ของสายฟรีก็นี่นะครับลงไปเล่นเอาโทเค็นนะผู้ชมนะ ลงเล่นเอาโทเค็นนะครับลงเล่น ในโหมด 4v4 1รอบก็ รับ1โทเค็นลงเล่น1รอบโหมดธรรมดา รับ1โทเค็นนะครับ ลงเล่น จัดการศัตรู3คนนะ คือฆ่าศัตรู3คน ได้รับ1โทเค็นแล้วก็ <coughs> สร้างความเสียหาย 1,000 damage นะฮะก็รับ1โทเค็นนะครับแล้วก็ มาแลกของรางวัลในที่นี่กิจกรรมมาตั้งแต่วันที่ 10ต่อจนถึงวันที่20นะผู้ชมนะ10วัน และกิจกรรมนี้ก็ล็อกอินได้แล้วนะครับผู้ชม โอ้โหเสียงผมวันนี้แบบ ไปมากนะผู้ชมนะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะ อย่าว่ากันเด้อ กิจกรรมจะมี2อย่างนะฮะกิจกรรมนี้ผมจะทำตอนเที่ยง และกิจกรรมนี้นะครับผมจะทำตอนนี้เลยนะฮะกิจกรรมตอนเที่ยงนะผมจะ สุ่มแจกบัตรเกน่า สำหรับกิจกรรมตอนเที่ยงผมอยากให้ FC นะหรือว่าคนที่อยากได้บัตรเกน่า คอมเมนต์ UID ไว้นะครับทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวผมจะ ไปสุ่มกิจกรรมนี้นะครับ เราต้องสุ่มกล่องนะฮะเพื่อจะ นำโทเค็นมาแลกของรางวัลได้ที่นี่นะครับทุกคน นี่สกินปืนนี้โคตรดี บวก damage แม่นยำ2ด้วย ในนี้ก็มีโอ้โหสุดนี้เขาเท่อะดูดิ อยากได้อะ กิจกรรมนะครับมาตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่18นะครับ10วันเหมือนกันนะผู้ชมนะ ของในนี้ก็ ใช้10โทเค็นแลกร่มชูชีพนะฮะนี่ แล้วก็10โทเค็น แลกสเก็ตบอร์ดนะครับผู้ชมนะ และ15โทเค็นแลกนี้เลย อันนี้คือ15โทเค็นนะ20โทเค็นครับนี่ กระเป๋าครับกระเป๋านี้เคยมาแล้วเนาะ80โทเค็นครับโอ้สุดนี้ เหมือนผมยังไม่เคยเห็นนะครับสุดนี้ จริงๆนะ ตั้งแต่ผมเล่นเกมมาเหมือนผมยังไม่เคยเห็นเลย อยากได้ชุดเนี้ย นี่ เท่มากนะครับสำหรับเสื้อผู้ชายนี้นะครับทุกคนนะ แล้วแต่คนชอบนะ ขอดูใกล้ๆหน่อย นี่ ดูไกลๆ อันนี้80โทเค็นนะครับทุกคนนะแล้วก็80โทเค็นอีก1ชุดนะฮะนี่อันนี้เคยมาแล้วเคยเห็นชุดนี้ นี่ แล้วก็100โทเค็น100โทเค็นแล้วก็นี่ ปืนนะฮะเป็น skin ปืนนะทุกคนนะ บวก damage 1แม่นยำ2แล้วก็บวกความเร็ว reload นะครับทุกคน อ๋อเป็นหวัด100โทเค็นนะครับแล้วก็ชุดนี้ น่าจะเพิ่งเข้ามานะ เอาบินได้ด้วยเหรอ เฮ้ย บินได้แล้วเหรอเนี่ย ดูใกล้ครับ นี่ ผมว่าผู้หญิงต้องชอบไม่ได้เลย อุ้ยปล่อยแสงปล่อยแสง ปล่อยแสงนี้จะบินแล้วเหรอ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปสุ่มดีกว่านะครับทุกคน เราต้องนำโทเค็นนะครับเพื่อจะมา สุ่ม เพื่อจะมาแลก อยู่ที่ไหนอะ อ๋อ อยู่ในร้านค้า นี่เหรอ สาวน้อยไวช่า สาวน้อยไวซ่า เมกาไซเบอร์ กล่องละ25เพชร อ่ะ ก็ จัดไปครับเกลือๆเหมือนเดิมครับ เปิด อ้าวได้ร่มมา เฮ้ย ได้แว่นเฉย ฮ่อ เพิ่งได้13อัน โอ้ เกิน ไปวะ สุ่มสกินปืนนี้ดีกว่า สุ่มอันนี้ก็ไม่ได้ โอ้ เกินไปแล้วโรบิน ให้ตายสิ <laughs> เปิด 50กว่า ดูดิ ผมได้ยัง เนี่ยดูดิ โอ้โห ได้13โทเค็น เกินไปแล้วว่ะโรบิน ให้ตายสิ อันนี้ก็ได้70ผมขาดอีก30ผมต้องเอาให้ได้ถาวรน่ะนี่ เดี๋ยวรอตอนเที่ยงก่อน นะจ๊ะ สุ่ม60เพชร อันนี้ก็แพงเกิน เมื่อไหร่ผมจะได้ของถาวรมาใช้นี่ โอ้พระเจ้า จบแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม วันนี้นะครับทุกคนนะ ใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ ตอนนี้ขอกำลังใจหน่อยหอเป็นหวัด ก็ใครอยากได้เพชร คอมเมนต์อยู่วิดีโอด้านล่างนะครับทุกคน ผมจะได้สุ่มแจกให้ตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยงผมจะสุ่มแจก เป็น บัตรการีน่าเนาะ เป็นเพชรอะไรนะครับ ตอนเที่ยงนะ แล้วเราเจอกัน นะครับทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับทุกคน